สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับครูแต้วเสาวภาคอินประเสริฐในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากเครือโรงเรียนมารีวิทย์เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ อี พี หนึ่ง สอง สาม ที่ผ่านมา ถ้างั้นวันนี้เรามาพบกับครูแต้วนะคะ เป็น อี พี ส่งท้ายเนาะกับหัวข้อเรื่อง ตลาดในระบบเศรษฐกิจค่ะ นักเรียนคงจะเคยไปตลาดหรือเดินที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมล่ะคะ บางคนอาจจะชอบเดินตลาดนะคะ เพราะว่ามีสินค้าที่เลือกได้หลากหลาย ราคาถูก และก็สามารถต่อรองราคากับแม่ค้าได้ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะชอบเดินห้างสรรพสินค้า เพราะว่าห้างสรรพสินค้านั้นมีแอร์เย็นๆ มีของที่ลดราคาใช่ไหมคะ และก็มีสินค้าให้เราเลือกมากมาย รสนิยมหรือความชอบของเราก็มีความแตกต่างกันไปค่ะ แต่วันนี้ครูแต้วจะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะ อันดับแรกเรามาเข้าใจถึงความหมายของตลาดในระบบเศรษฐศาสตร์ก่อนค่ะ ตลาดในระบบเศรษฐศาสตร์นั้นคืออะไรหรอคะ มาฟังกันเลยค่ะ ตลาดนะคะในทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงกิจกรรมในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ โดยไม่จำเป็นต้องมีสถานที่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสถานที่นะคะ อาจจะไม่ต้องพบกันก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นการพบกันทางออนไลน์นะคะ หรือการตกลงซื้อขายผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการซื้อขายออนไลน์ต่างๆ ผ่าน Facebook หรือผ่านทาง Instagram ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดในทางเศรษฐศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีความสำคัญนะคะ ก็คือตลาดจะช่วยทำให้ผู้ผลิตนั้นสามารถผลิตสินค้าได้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ตลาดยังทำหน้าที่เป็นตัวกลางนะคะ ในการนำข้อมูลนะคะ ความต้องการของผู้บริโภคมาให้ผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตก็จะสามารถผลิตสินค้าได้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค เป็นการช่วยลดถึงความสิ้นเปลืองของทรัพยากรในการผลิตสินค้าด้วยค่ะ อันนี้คือความสำคัญของตลาดนะคะ ต่อมาค่ะ ความสำคัญของตลาดนะคะ ตลาดยังมีส่วนทำให้ผู้บริโภคนะคะ มีมาตรฐานครองชีพที่สูง ตลาดเนี่ยจะกระตุ้นทำให้ผู้ผลิตนั้นสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าได้หลากหลาย แล้วก็สินค้านั้นก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และก็ราคาถูกอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตลาดเนี่ยก็ยัง ช่วยทำให้ประเทศของเรานะคะ เศรษฐกิจของประเทศเรานั้นขยายตัวค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ตลาดช่วยทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นค่ะ พอมีการจ้างงานใช่ไหมคะ ประชาชนก็มีรายได้สูงขึ้น พอมีรายได้สูงขึ้นก็ส่งผลทำให้ประเทศของเรา เศรษฐกิจของเราขยายตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่แหละคือความสำคัญของตลาดนะคะ ต่อมาค่ะ ตลาดนะคะก็จะแบ่งประเภทออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทนั้นก็คือประกอบไปด้วยหนึ่งตลาดแข่งขันสมบูรณ์ค่ะ และสองตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั้นนะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นหนึ่งตลาดผูกขาดค่ะ สองตลาดผู้ขายน้อยรายค่ะ และสามตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะ ต่อมานะคะเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ค่ะ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ จะประกอบไปด้วยเป็นตลาดที่มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากค่ะ ผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากเลยนะคะสองค่ะ สินค้าที่ซื้อขายต้องมีลักษณะอย่างเดียวกัน หรืออาจจะเหมือนกันทุกประการก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมักเป็นสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ อย่างเช่น ยางพารา ข้าวโพดนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสินค้าเกษตรก็จะเกี่ยวข้องกับเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์สาม ผู้ซื้อและผู้ขายจะมีความรอบรู้เกี่ยวกับสภาวะตลาดเป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการติดต่อซื้อขายนะคะ ก็จะทำโดยอย่างสะดวกนะคะ รวมไปถึงหน่วยธุรกิจก็สามารถเข้าออกธุรกิจ นะคะ ได้อย่างเสรี ต่อมานะคะ เป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเป็นตลาดที่เราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ องค์ประกอบที่ทำให้เป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เกิดจากเพราะว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่เป็นประเภทเดียวกันค่ะ แต่ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่แตกต่างกันออกไปนั้นก็คือ เช่นยี่ห้อนะคะ หรือแพ็กเกจหรือการบรรจุหีบห่อต่างๆนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตลาดผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดกึ่งแข่งขันหรือกึ่งผูกขาดก็ได้ค่ะ ตลาดผูกขาดสมบูรณ์นะคะ จะเป็นตลาดก็คือมีผู้ขายรายเดียวค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนก็ได้ โดยผู้ขายนั้นจะมีอิทธิพลนะคะ เหนือราคานะคะ มีอิทธิพลเหนือราคาก็คือเป็นผู้ที่กำหนดราคานะคะกำหนดราคาได้เอง แล้วก็ไม่มีคู่แข่งทางการค้า สินค้าที่ผลิตออกมาก็ไม่มีสินค้าใดทดแทนได้ ที่สำคัญก็คือสามารถยับยั้งไม่ให้ผู้ขายรายใหม่เนี่ยเข้ามาแข่งขันกับตนได้นะคะ และก็มักจะต้องได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลเสียก่อนนะคะ เช่นอะไรบ้างหรอคะ เช่นไฟฟ้า ประปา รถไฟเป็นต้นค่ะ เนี่ยแหละ เราจึงเรียกว่าเป็นตลาดผูกขาดสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ข้อดีข้อเสียค่ะ ตลาดผูกขาดสมบูรณ์นะคะ ข้อดีนะคะก็มักจะเกิดขึ้นกับใครคะ กับผู้ผลิตหรือผู้ขายค่ะ ที่สามารถกำหนดราคาและปริมาณสินค้าได้ตามที่ตนต้องการนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายสำคัญก็คือกำไรสูงสุดนั่นเอง ส่วนข้อเสียนะคะ มักจะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคค่ะ ที่ขาดอำนาจในการต่อรองในตลาด และก็อาจเกิดความชะลอนะคะ ความชะลอของการพัฒนาเศรษฐกิจ เพราะเนื่องจากว่าอะไรเหรอคะ ผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในธุรกิจประเภทนี้ได้ ก็ย่อมไม่มีการแข่งขัน พอไม่มีการแข่งขัน ก็ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ พอไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดอะไรขึ้นคะ ก็ไม่พัฒนานั่นเอง เศรษฐกิจก็ไม่พัฒนา อันนี้คือข้อเสียค่ะ ต่อมาตลาดผู้ขายน้อยรายค่ะ ตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยเป็นตลาดที่มีผู้ขายเนี่ยมากกว่าหนึ่งราย แต่มีจำนวนไม่มากนะคะ สินค้าที่ผลิตก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ ผู้ขายแต่ละรายจะขายสินค้าเป็นจำนวนมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับปริมาณสินค้าทั้งหมดในตลาด ดังนั้นหากผู้ขายรายใดเปลี่ยนราคาปุ๊บ นโยบายในการผลิตและการขายย่อมมีผลกระทบต่อผู้ผลิตรายอื่นๆ ราคาจึงเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ เช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นน้ำมันค่ะ รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ น้ำอับน้ำอัดลม หรือปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ข้อดีข้อเสียค่ะ ตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ในข้อดีนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยก็ยังพอมีอำนาจในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าตามความพึงพอใจของตนได้ ผู้ผลิตยังสามารถที่จะกำหนดราคาได้นะคะ แต่ข้อเสียค่ะ ก็จะมีการแข่งขันที่ไม่มากนักนะคะ เพราะผู้ขายนะคะ ผู้ขายน้อยรายเนี่ยยังมีวิธีการในการกีดกันธุรกิจรายใหม่อยู่ และการควบคุมกิจการของผู้ขายน้อยรายเนี่ยอาจนำไปสู่การผูกขาดอย่างสมบูรณ์ในเวลาต่อมาได้นะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อใครคะ มีผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างเราๆนั่นเอง ต่อมาค่ะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยเป็นตลาดที่มีทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะคะ ต่างก็มีอิสระในการที่จะวางแผนนโยบายในการขายหรือการซื้อของตนได้ โดยไม่กระทบต่อผู้อื่น สินค้านะคะที่ขายก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แต่ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ตามกลยุทธ์ที่ตัวเองวางไว้ แล้วแต่ที่คุณกำหนดราคาให้มันเหมาะสมกับคุณภาพหรือลักษณะของสินค้านั้นๆ โดยข้อดีและข้อเสียนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ข้อดีนะคะเพราะเกิดการแข่งขันสูงทำให้เกิดการได้เปรียบของผู้บริโภค โดยผู้บริโภคนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจในการต่อรองนะคะ ในการต่อรองเลือกซื้อสินค้านั้นมามาได้ เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพราะว่ามีการแข่งขันเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะคะ ส่วนข้อเสียค่ะ ผู้ผลิตอาจจะต้องลงทุนในระยะแรก ลงทุนยังไงเหรอคะ ก็ต้องทุ่มในเรื่องของการโฆษณา หรือการลดแลกแจกแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ เพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จักสินค้าของตนมากขึ้น ส่วนการแข่งขันนะคะ ก็คือจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง เพื่อแสวงหากำไรของผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตต้องมีคุณธรรมในการผลิต ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตารางนะคะ ให้นักเรียนได้เปรียบเทียบดูนะคะว่า ประเภทต่างๆของ ตลาดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ตารางนี้ก็จะแบ่งออกเป็นแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะดูที่จำนวนผู้ขาย ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์จำนวนผู้ขายก็จะมีจำนวนมาก ถ้าเป็นผูกขาดใช่ไหมคะ ก็เป็นรายเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ขายน้อยราย น้อยรายก็จะมีมากกว่าหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ ส่วนตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็จะมีจำนวนมากเช่นเดียวกัน ลักษณะของสินค้าที่ขายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะก็คือ ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็คือจะเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตลาดผูกขาดนะคะ ก็คือไม่มีสินค้าใดทดแทนได้ และถ้าเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ ก็จะมี เหมือนเหมือนหรือต่างกันนะคะ แต่มีสินค้าทดแทนได้ แต่ถ้าเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ก็จะมีความแตกต่างกัน และหาสินค้าทดแทนได้นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่เราเรียนเรื่องตลาดมาแล้วครูแต้วก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดมากยิ่งขึ้น ตลาดในความเข้าใจของเราก็อาจจะเป็นสถานที่ใช่ไหมคะ แต่ตลาดในทางเศรษฐศาสตร์นั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ค่ะ ตลาดในทางเศรษฐศาสตร์นั้นอาจจะหมายถึง ตลาดที่เป็นในโลกของออนไลน์ก็ได้ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้าระหว่างผู้ซื้อผู้ขายก็ได้นะคะ การซื้อของผ่านออนไลน์ต่างๆ ก็จัดว่าเป็นตลาดเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ครูแต้วหวังว่านักเรียนจะเอาความรู้นี้นะคะ แล้วลองไปสังเกตในชีวิตประจำวันของนักเรียนว่านักเรียนได้พบตลาดเนี่ยในชีวิตประจำวันของนักเรียนแบบใดบ้างนะคะ แล้วก็ครูแต้วก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ